จากวันละช่องนะคะเจ๊พรหญิงอ้อมคนสวยของเรานะคะคุณมณีรัตนาเห็นมาทีเดียวแล้วก็บ่เห็นตอบมาอีกเลยมณีรัตนากะซึ่งกะยายน้องกันเรื่องบ่ได้บ่ให้ไปแก่เล่าเพราะว่าบ่เห็นเล่าว่าจังใดเรามาแล้วเราก็เงียบนะคะก็หญิงอ้อมจ๋าแล้วก็คุณยูรีแล้วก็เลยไหว้หัวใจมาพร้อมนะคะสวัสดีค่ะเจ๊พรหญิงอ้อมคนสวยนะคะจากไอ้ ลูกหญิงพจมานนะคะบุญหลงแล้วก็อยากรู้เรื่องประแจไม่ใส่ประแจเดี๋ยวบอกให้ จ้าจ้าเพื่อนจ๋าบอกค่ะจ้า หญิงอ้อมจ๋าแล้วก็พี่แนนพี่แนนนะคะจากหญิงอ้อมนะคะก็ทักทายคุณคุณครูแนนนะคะสวัสดีค่ะบุญหลงจากลูกหญิงจันเปงนะคะลูกหญิงจันเปงลูกหญิงพจมานนะคะ จ้าบุญหลงมาแล้วสวัสดีน้องเปียจากบุญหลงนะคะกับหญิงอ้อมจ๋าแล้วก็พี่จีพี่จีนะคะบุญหลงแล้วก็สวัสดีเจ๊พรนะคะกับหญิงอ้อมแล้วก็จ้าหญิงอ้อมพจมานจ๋ากะทักทายลูกหญิงพจมานนะคะจอดไว้ไปทำบุญแป๊บเขามาเลียไล่บุญถึงบันไดบ้านค่ะแม่ว่าซั่นโอ้แต่บางบ้านเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้เลียเด้บางบ้านน่ะเป็นเป็นเป็นบางบ้านเพิ่นบ่ให้เลียไล่เลย อันอันอันเฮาเข้าไปทั้งๆที่ก็ฮู้จักหน้าจักตาฮู้ฮู้เป็นบุญเป็นหยังกะกะกะว่าเด้ กะกะกะสำหรับบ้านนั่นมันตะเพราะว่ายายน้องเคยถือเคยถือแล้วเคยเจอตอนนั้นทำบุญ ทำบุญไปวัดนี่ล่ะไปวัดแล้วก็เฮาก็เป็นตัวแทนที่จะซอยในการแจกซองแจกหยังเฮาก็ไปเรี่ยไรไปนี่ล่ะมันก็มันก็ผิดอยู่ดอกการเรี่ยไรแต่ว่ามันเฮาฮู้จักกันจังได๋ล่ะค่ะสำหรับหมู่บ้านนั้นสิฮู้จักกันกับเพิ่นเบิดเพราะว่าเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็มาเข้าโรงเรียนเฮาเนาะเฮาก็ลึงก็แจ้งกับผู้ปกครองเพิ่นนะเฮาก็ไปแม่นบ่ไปเพื่อไปเพื่อไปแจกซองอัน เรี่ยไรเนี่ยเพิ่นบ่ให้เรี่ยไรเด้อล่ะบ้านเนี่ยเพิ่นบ่น่าจังซั่นซื่อว่าใส่เฮาเฮาก็เลยเก็บเก็บซองเลยเก็บบ่บ่นั่นผู้จนว่าเพิ่นเอิ้นนำก้นมาแต่ผู้เอิ้นนำก้นก็บอกว่าอนุโมทนาเอายกมือใส่หัวอนุโมทนาเอาเด้อกะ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 คือยายน้องบ่แจกเพิ่นไงล่ะบ่แจกอีกเลยก็ไปกับคุณครูกันสองคนแล้วก็บ่ก็คือเก็บซองเข้ากระเป๋าเลยบ่บ่บ่แจกเลยซองบ้านนั้นนะคะพอพอโดนคนผู้นั้นเพิ่นทักขึ้นจังซั่นแล้วฮู้จักกันนะคะบ่แม่นบ่ฮู้จักกันทุกคนคนที่เพิ่นทักนะคะฮู้จักดีเพราะเพิ่นก็เป็นผู้ปกครองของของเด็กน้อยนะคะเฮาก็เคยร่วมการร่วมงานเฮ็ดอิหยังในโรงเรียนหยังเฮาก็รู้จักกันดีเนาะเพราะโดนเพิ่นทักจังซั่นเฮาก็เลยเก็บนะคะเก็บซองบ่แจกบ่จ่ายผู้ที่เพิ่นต้องการทำบุญเพิ่นก็เอิ้นนำก้นนะคะก็บอกเฮาก็บอกเพิ่นบอกว่าให้ให้ยกมือใส่หัวแล้วก็อนุโมทนาเท่านั้นก็พอพวกเจ้าก็ได้บุญแล้วเพราะว่าจิตของพวกเจ้ามันบริสุทธิ์แล้วก็เลยบอกเพิ่นจังซี่นะคะอะล่ะ ยายน้องกับคุณครูก็ จบในการแจกซองบ้านนั่นนะคะ แต่ว่าพวกที่เพิ่นไปแจกแบบแบบเรี่ยไรอีหลีเพิ่นก็มีคือกันนะว่ามันมีอยู่ค่ะพวกที่เพิ่นพวกมิจฉาชีพเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ก็มีนะคะเพิ่นทำมาหากินแบบนี้ก็มีอยู่แต่แต่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับจิตใจเราจั่งใดล่ะที่ยายน้องเคยเล่านิทานให้ฟังว่าอิหยังก็ทำไอ้ทำบุญกับมหาโจรได้ขึ้นสวรรค์ไอ้ทำบุญกับพระอรหันต์ได้ตกนรกน่ะที่ยายน้องเคยเคยเว้านิทานสู่ฟังนะคะอ่าแบบว่าจิตใจเฮามันมันบ่ผ่องใสจั่งใดมันบ่ผ่องใสใจมันคิดว่าเขามาต้มเขามาต้มเขามาหลอกเขามาหลอกจั่งซี้นะเฮาให้ใส่ซองไปทั้งๆที่ผู้ที่เพิ่นมาเพิ่นมาอืมขอบริจาคเฮาน่ะเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งนะคะเพิ่นมาเป็นพระอรหันต์เพิ่นมาเพิ่นมาบิณฑบาตหรือมาขอบริจาคจั่งซี้นะคะแต่ว่าจิตใจเฮามันมันบ่บริสุทธิ์จั่งใดมันคิดอคติแล้วว่าพระผู้นี้เพิ่นจะต้องมาหาเงินมาขอจั่งซั้นจั่งซี้น่ะนั่นล่ะคือคือเฮามันจะบ่ได้บุญนะคะอ่าอ่าบัดนี้คันสมมุติว่าแม่นพวกมหาโจรหรือพวกที่เพิ่นหาหาเงินหาคำอีหลีที่เพิ่นหาที่เพิ่นหาหลอกลวงไงคะเพิ่นมาปั๊บแต่ว่าจิตใจเฮาบริสุทธิ์ไงเออเพิ่นมาอยากทำบุญแล้วก็ยกมืออนุโมทนาทำบุญนั่นคือบุญกุศลของเฮาอีหลีเฮาก็ได้กุศลถึงแม้ว่าคนผู้นั้นจะเอาเงินไปจะเอาเงินที่เฮาเฮ็ดหรือเอาสิ่งของที่เฮาเฮ็ดน่ะไปใช้ไปทั่วที่ทั่วแดนก็ผลผลบาปผลบ่ดีก็จะตกอยู่แก่เขาเพียงแต่บุญของเฮามันก็ก็จะบ่ก็จะบ่สมบูรณ์นิดนึงนะคะก็คือคือบ่สมบูรณ์คือมันมันมันไม่ใช่ทานอันบริสุทธิ์เฮาทานไปนะมันก็จะบ่สมบูรณ์แต่ว่ามันเฮาก็ได้เฮาก็ได้บุญตรงนั้นคือกันนะคะเพราะว่าจิตเราบริสุทธิ์นั่นเลยล่ะค่ะนั่นล่ะเออค่ะได้เว้าก็เว้าหลายๆเด้อบัดนี้ <laughs> หญิงอ้อมจ้ากับน้องปูน้องปูแล้วก็วันละช่องจากหญิงอ้อมนะคะผู้ไก่กับพี่พี่เจ๊พรครับสบายดีจากน้องไก่นะคะค่ะค่ะวันละช่องแล้วก็เจ๊พรสวัสดีครับนะคะจ้าค่ะผู้ไก่จ้าแล้วค่ะก็ขอบคุณค่ะครูไก่นะคะขอบ